สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบแม่บุ๋มอีกครั้งนะคะ วันนี้แม่บุ๋มก็มีข้าวโพดค่ะข้าวโพดหวานนะคะ ซึ่งแม่บุ๋มอ่ะได้ สั่งเขานะคะ สั่งคนไทยค่ะ คือเขาอยู่ใกล้ฟาร์มนะคะ ใกล้ฟาร์มข้าวโพดนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดหวานนะคะ ซึ่งปลูกที่นอร์เวย์ค่ะ แม่บุ๋มก็จะมาต้มนะคะ มาดูสิคะว่าน่ากินไหมคะฝักย้ายใหญ่ค่ะ แม่บุ๋มคือเราไม่มีหม้อใหญ่นะคะ ไม่มีหม้อใหญ่ ๆ ที่จะต้มค่ะ แม่บุ๋มมีหม้อขนาดแค่เนี้ย เราก็ต้อง แกะเขาออกเนาะ แกะเปลือกเขาออกค่ะ ตัดด้วย แล้วก็ใส่เลย หวานมากเลยค่ะข้าวโพดแล้วก็เป็นข้าวโพดสดๆจากไร่เลยนะคะ ซึ่งแม่บุ๋มก็จะอด ที่จะถ่ายวิดีโอให้ทุกๆคนดูไม่ได้ค่ะ พอดีเลยค่ะ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะหม้อเราเนาะ ไปเลย เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เด็กๆที่บ้าน แม่บุ๋มก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันหวานเนาะ อุ้ยเข้าไม่ได้ อันนี้ฝักใหญ่ค่ะ ใหญ่มาก ถ้าย่างก็อร่อยเนาะ แต่ตอนนี้อากาศไม่ค่อยดีไม่น่าปิ้งย่าง ก็ต้มเอาแล้วกันนะคะ โอเค งั้นแม่บุ๋มขอหั่นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาดูตอนต้มกันจ้า แม่บุ๋มก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เสร็จแล้วแม่บุ๋มก็จะเติมน้ำนะคะ ก็ต้มเขาเนาะ ใส่เกลือหน่อยจะได้อร่อยค่ะ เดี๋ยวแม่บุ๋มไปเอาน้ำอีกก่อนนะคะ ค่ะ เติมน้ำอีกค่ะ ไม่ต้องท่วมข้าวโพดนะคะ ใส่ประมาณนี้ก็พอค่ะ เดี๋ยวเขาเดือดนะคะ เดี๋ยวมันจะล้น <laughs> โอเคค่ะ แม่บุ๋มก็ตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มไปเอาฝาหม้อมาปิดก่อนนะจ๊ะ แล้วเรามาดูตอนข้าวโพดสุกกันนะคะ ว่าฝักจะอร่อยน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวค่อยมาดูกันจ้า สุกแล้วจ้า ตักกันเลยเนาะ ค่ะ สุกแล้วนะคะ รอให้เย็นหน่อยนึงเนาะ แล้วเรามากินกันจ้า ฝักใหญ่มากเลย เม็ดก็เต็มค่ะ แล้วก็ข้าวโพดนี้ก็ไม่แก่นะคะ ไม่แก่ไม่อ่อนพอดีพอดีเลยค่ะ เป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยจ้ะ กินด้วยกันไหมคะ กินกับแม่บุ๋มไหม เป็นอะไรที่ popular มากเลยนะคะที่นอร์เวย์ <laughs> แต่ถ้าเมืองไทยก็จะ normal เป็นเรื่องธรรมดา แต่ที่นี่โอ้โห ไม่ normal ค่ะ popular มาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนปอกเปลือกกันนะคะ ว่าฝักเขาจะสวยขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลยจ้า มาดูกันเลยค่ะ ว่าเม็ดเขาจะสวยขนาดไหน ดูสิคะ ฝักละ 15 โคนนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ เม็ดสวยเรียงกันเลยค่ะ 15 โคนไม่ผิดหวังเลยค่ะ เป็นอะไรที่ ภูมิใจมากๆค่ะ อร่อย เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มไปกินก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่บุ๋มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ